นายไชยา พรหมมาอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ สสหนองบัวลำภูพรรคเพื่อไทยระบุว่าจากการลงพื้นที่และพูดคุยแลกเปลี่ยนกับสสอีสานในหลายจังหวัด ตลอดจนเสียงสะท้อนจากพี่น้องเกษตรกรพบว่าเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาในพื้นที่ภาคอีสานส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับโครงการปุ๋ยและชีวภัณฑ์คนละครึ่งของรัฐบาลที่อยู่ภายใต้การดำเนินการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสียงสะท้อนที่ได้รับมาแสดงให้เห็นถึงความกังวลในหลายประเด็นที่สำคัญเช่นเกษตรกรต้องการให้คงไว้โครงการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทเพราะมีความคล่องตัวมากกว่าโครงการปุ๋ยคนละครึ่งโครงการปุ๋ยคนละครึ่งถือเป็นการมัดมือชกเกษตรกรอีกทั้งยังมีข้อกังวลในเรื่องของคุณภาพปุ๋ยและชีวภัณฑ์ที่ได้รับว่ามีคุณภาพตามมาตรฐานหรือไม่เพราะมาจากกรมการข้าวเป็นผู้คัดเลือกปุ๋ยและเอกชนผู้ขายที่ร่วมโครงการไม่กี่เจ้าได้ประโยชน์เปรียบเสมือนการยัดเยียดและมัดมือชกเกษตรกรเป็นการซ้ำเติมชาวนาหรือไม่ ซึ่งตนในฐานะสสตัวแทนของประชาชนได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของเกษตรกรมาตลอดโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานและเคยทำหน้าที่ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มองว่าโครงการนี้จะได้รับการต่อต้านจากเกษตรกรทั่วประเทศไม่เหมือนกับโครงการให้เงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทที่ได้รับเงินโดยตรงและสามารถนำไปใช้ลดต้นทุนการผลิตอื่นๆทั้งค่าไถค่าหว่านค่าปุ๋ยทุกอย่างครบวงจรต้องไม่ลืมว่าการเพิ่มผลผลิตต่อไร่ยังมีปัจจัยอื่นที่สำคัญเช่นระบบชลประทานการวิเคราะห์ดินกลไกตลาดการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมเป็นต้นหากต้องการเห็นผลผลิตต่อไร่ของข้าวไทยสูงขึ้นรัฐบาลควรลงทุนในการบริหารจัดการน้ำและระบบชลประทานอย่างเป็นระบบดังนั้นทางเลือกของชาวนาที่ต้องการลดต้นทุนการผลิตยังมีวิธีการอื่นอีกมากมายโครงการปุ๋ยคนละครึ่งกลับสร้างภาระให้ชาวนาต้องหาเงินสดมาจ่ายค่าปุ๋ยในส่วนของตนเองก่อนเปรียบเสมือนการแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเก่าไม่ถูกที่คันและสร้างภาระให้เกษตรกร จึงขอเรียกร้องไปยังรัฐบาลให้ทบทวนเรื่องนี้อีกครั้ง ถึงแม้โครงการดังกล่าวจะมีจุดมุ่งหมายเพื่อลดต้นทุนการผลิตและช่วยเหลือเกษตรกรแต่ยังไม่ตอบโจทย์ที่แท้จริงของเกษตรกรรัฐบาลยังมีทางเลือกที่ดีกว่านี้เช่นการจัดตั้งโรงงานปุ๋ยแห่งชาติซึ่งถือเป็นเรื่องที่เรียกร้องกันมาเป็นเวลานานอีกทั้งยังมีข้อสังเกตว่าโครงการนี้มีการลับลวงพรางนายทุนที่ได้ประโยชน์กับโครงการนี้อยู่เบื้องหลังหรือไม่พยายามผลักดันให้กรมวิชาการเกษตรกรมการข้าวให้ยอมรับสูตรปุ๋ยไม่กี่สูตรซึ่งจะเป็นการผูกขาดที่อยู่ไม่กี่รายที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้จึงต้องจับตามองต่อไปว่ามีผู้ประกอบการรายใดผ่านการคัดเลือกและมีการเอื้อประโยชน์ส่วนตัวด้วยหรือไม่